มาบริจาคอีกโอ้ย โดนต่อม่วงอีกขายเมืองครับกูครับยังจะ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผม Melody คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้มาสู่กับตัวละครของ Miko Series ประจำวันนี้นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นน้องนี่ครับผมเราจะมาเล่นมีเมียนกันนะครับผมหรือว่าน้องเนมิออนของเราในเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมคืออันนี้คือ take ที่สองไอ้ take แรกคือแบบ เขาเรียกว่า คือไปห้องน้ำมารอบแรกไปห้องน้ำปุ๊บไม่พอแล้วคือปรากฏว่า คลิปมันอัดนานเกินไปก็เลยขอตัดทิ้งทั้งหมดเลยคือต้องตัดทิ้งตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะ ถึงแม้จะเป็นอันที่แบบว่าจบดีก็ตามแต่ว่าแต่ว่าที่ผมฟังไปฟังมาคือต้องตัดทิ้งเกือบหมดเลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกเออ ไม่พอด้วยมั้งแบบ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขอคือผมต้องมานั่งแบบว่า เฮ้ยนั่งต้องทำคลิปใหม่อีกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นน้องเขาน้องมีเมียกันนะครับผมซึ่ง skill เดี๋ยวผมขออ่านก่อนเลยนะครับผมซึ่ง skill skill น้องจะแตกต่างจากคนอื่นมากๆเลยนะครับผมซึ่ง skill ถือว่าเยอะมากเดี๋ยวผมขออ่านจี้เครื่องรางก่อนละกันนะครับผม จี้เครื่องรางที่เราจะใส่ก็จะเป็นหนึ่งหมวกกำแพงเหล็ก off ออกเกาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองโดนก๊อปปี้ราชาบริจาค off ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ double สามกับดัก spy off มาเบิลเงินกู้และสี่อุปกรณ์ที่แบบไฮเทค off เอ่อตกเกาะร้างนะครับผมซึ่งถามว่า <coughs> ตอนนี้แป๊บนึงอะ <coughs> โอ้ยคนเจ็บคอ เอาละครับผมซึ่งจะถามว่าทำไมถึงอ่านจี้เพราะว่าเอฟเฟกต์มันจะดูงงๆเอฟเฟกต์ที่จะแบบว่ามันเยอะอ่ะเอฟเฟกต์ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งเราจะมาอ่านตามนี้นะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์จะมีดังนี้ในทุกโอกาสทอยของฉันโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแก่นเวลาในพื้นที่ของฉัน เมื่อตกพื้นที่แก่นเวลาของเรา จะสามารถ ไอจะมีอยู่แค่สามชิ้นและจะสามารถรับเอฟเฟกต์พรแห่งเวลาได้ซึ่งพรแห่งเวลาคือหนึ่งเพิ่มระยะการทอยหน้าหลังและเพิ่มโอกาสอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างเลยนะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์อันตรายก็จะมีลิลลิธมีไวลูน่ามีหมีเจ้าของอาคารที่หรูหรานะครับผมแล้วก็มีการโกงราคาด้วยนะครับผม แล้วก็เมื่อทอยเต๋าโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนที่ เคลื่อนย้ายทันทีระยะภายในทอยเต๋าคือผมจะเอาอัญมณีโซฟีมาใส่ด้วยก็เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในนี้จะไม่ปรากฏนะครับผม ส่วนอีก skill นึงคือ skill นางที่แท้จริงก็คือเมื่อใน turn ของฉันถ้าเกิดเราตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับเอฟเฟกต์คุกแห่งเวลาไปและแสดงผลฝ่ายตรงข้ามภายในแถวเท่านั้นนะภายในแถวเท่านั้นแล้วก็ใน turn ของฉันเมื่อตกการ์ดดวงโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรากดการ์ดดวงที่กำหนดนะครับผมซึ่งการ์ดดวงที่กำหนดก็จะเป็น ยึดพื้นที่กับ มียึดพื้นที่กับเขาเรียกว่า บัตรส่วนลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งถามว่า ส่วนใหญ่ที่ผมจะได้ก็จะเป็นไอ ส่วนใหญ่นะถ้าจะได้ผมจะได้เป็นแบบ ผมจะเน้นเรื่อง warp มากกว่าอ่ะผมจะเน้น warp กับเน้นการยึดพื้นที่ส่วนไอ้คู่แข่งเวลาผมจะยังไม่เน้นเนาะถ้าจะถ้าจะเน้นคือเน้นในช่วงสำคัญจริงๆนะครับผมซึ่งเกมนี้จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลย โอเคครับผมเกมแรกก็จะกับโอ้โหซุปเปอร์สตาร์รีนาเลยเหรอ โอ้เอาจริงโอ้โห โอ้โหจี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> ถือว่า full option อยู่เหมือนกันนะจี้เครื่องรางที่เขาจะใส่ก็จะเป็นหนึ่งหมวกสงกรานต์ off อ่าตัดนางฟ้าสองกับดักสปา off double สามหมวกชงแม่นยำ off ป้องกันการซื้อต่อเออ off ป้องกันอะไรสี่อ่า หมวก super dimension off เงินกู้โอ้จี้แต่ละอย่าง สตรีจริงๆเอาละ ซื้อเมือง dimension ออก เออตอนนี้คือคิดยากคิดหนักอยู่นะเพราะว่ามันมีไอ้ซุปตาเดน่าแล้วคือประเด็นคือเมืองหัวใจด้วยไงประเด็นอ่ะ <laughs> มันเลยเล่นยากขึ้นโอเค ทอย สิบครับ มา เราจะ มาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะต้องยึดพื้นที่ของซุปตาให้หมดก่อน เอาหมอแปลนออกโอเคถือว่ายังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เราต้องเล่นคือเวลาเล่นเราต้องเล่นอย่างระวังอ่ะ <laughs> พอสิบสองครับ น่าจะออกสิบอยู่โอเคถือว่ายังได้อยู่อุ้ยแต่ warp ออกอุ้ย warp ออกดีนะไม่ใช่ warp ออกไม่ดีซื้อครับ เอาละ อันเนี้ยซื้อสองหลัง แล้วก็เราจะทอย ห้าครับ มีเบิ้ลอยู่ลืมดูเออ โอเคออกก่อเห็นไหมมันจะออกทับกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูให้เราจะทอย สองสี่ มัน สองกันครับ หกโอ้โหเกือบ อุ้ยแต่นานมีหมัดอยู่ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนโอเค ซึ่งไอ้ super dimension นี่แม่งน่ากลัวนะสำหรับด่านเนี่ย เอาจริงๆผมเคยแบบโดนแล้วไง อันนี้น่าจะแพ้อยู่เพราะว่าไอ้ super dimension มันแบบคือ skill ของ super dimension อ่ะมันจะน่ากลัวเพราะไอ้ตรง มันจะป้ายสีแล้วก็ คือมันจะเอาโลมาบินไง นี่คือผมรู้อยู่ เนี่ยมันเอาบินแล้วไงประเด็น ต้องแพ้หน่อยแล้วกันโอเค เออโคตรยากโอ้โหโล่งโอ้กว่าจะได้เล่นกว่าจะได้เล่นโอเคตาที่สองก็จะโอ้โหจีคอโอ้โหตัวแพ้ทางอะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเป็นตัวแพ้ทางของไอ้น้องเขาเนี่ยโอ้โหจี้เดี๋ยว จี้เครื่องรางที่เขาจะใส่คือหนึ่งหมวดสงกรานต์ออฟตกพื้นที่สองโดนครับพี่ราชาบริจาคออฟขโมยเงินมาเบิ้ลสามหมัดเคาน์เตอร์ออฟเงินเดือนเอ้ยออฟไม่ใช่ออฟเงินเดือนออฟค่าผ่านทางแล้วสี่ถุงมือไททันออฟกันฟ้าอู้แต่จี้แม่งฟูฟูอยู่นะจี้อย่างฟูออปชั่น ฟูถือฟูแบบฟูเหี้ยๆเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไม่เกรงกลัวเราสู้อ่าไม่ออกเลยเนาะสองครับ ออกหกอ่ะได้อยู่ไปตรงนี้ ไป เด้งดิลูกโอเค ยึดพื้นที่เราจะยึดตรงเราจะยึดพยายามยึดตรงนี้อ่าเราพยายามยึดตรงนี้ก่อนครับดูที่นางฟ้าต้องใช้ไหม ไม่ใช้ด้วย เอาละผมจะมาตรงนี้ก่อนครับ ซื้อพื้นที่ แต่ว่าเราจะมาตรงนี้ ชึบโอเคทอย ตอนนี้คือคิดยากอยู่ไง ผมจะทอย อ่ะห้าก่อนละกัน เก้าครับเอาเอ้ย เกือบไปละโอเคมาตรงนี้ครับชึบ ซื้อไป โอเคจบเทิร์นครับผม แป๊บเดียวโห สามโอเคถือว่าอย่างไอ้นี่อยู่ เอาละดูดิมาสิบสองครับเราต้องคือภารกิจเรานะง่ายๆมึงต้องทำไงก็ได้ให้เขาอยู่ในกรงขังอ่ะ ไม่งั้นเราสู้ไม่ได้อ่ะเอาจริงๆเราต้องทำให้ศัตรูติดอยู่ในกรงขังทันที ติดกับดัก spy ผมจะวางไว้ตรงนี้ครับผม เห็นไหมเอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วทอยสิบสองครับ โอเค เอาละ แปลงร่าง แล้วก็ ยึดพื้นที่ยึดครับ นางฟ้าเห็นไหมแป๊บเดียวอ่ะถึงขั้นนางฟ้าเลยอ่ะโห สุดๆอ่ะเอาละเราจะเดี๋ยวผมใจนี่ก่อนครับผมจะ นี่ก่อน ผมจะยกก่อนครับคือด่านเนี้ยเป็นด่านของนางได้เลยนะเอาจริงๆน่ากลัวอยู่โอเคเราจะทอย ตอนนี้คือนาฬิกาเราเก็บแล้วไงเราจะทอยสิบเอ็ดครับ โอเค ถามว่าทำไมถึงทอยสิบเอ็ดเพราะว่าผมคือมันไม่มีจุดแล้วไงประเด็น ตอนนี้ที่คอเต่าก็ป่วยอยู่ สี่เก้าอุ้ยเกือบเกือบ เกือบอยู่เกือบอยู่โอเคทอยสองครับ โอเคมาตรงนี้ครับ แล้วก็เราจะทอยสองทีครับเราจะเป้าหมายของเราคือ เราจะยอมโดนกรงขังก็ได้ครับผมอืมเรายอมโดนกรงขังครับ โอเคมา เพราะจีคอมันอยู่ข้างบนด้วยไงประเด็นอ่ะเราจีคอเลยทำอะไรไม่ได้โอเคทอยสิบสองครับผม แล้วเอ้ยโดนยึดพื้นที่ เฮ้ยแต่ว่าไว้ตรงนี้ก่อนละกันโอเคแล้วก็เราจะทำการทอยสิบสองก่อนละกันเอา เอาสิบสอง สิบสองได้เรื่อยๆอ่ะลูกเออนั่นแหละเก็บแกนเวลา โอเคได้ของดีด้วย เอาละ ผมจะมาตรงนี้ครับ ยึดพื้นที่ยึดเลยครับ ทอยสาม มีสามเก้าสิบได้หมดมั้ง โอเค มาตรงด้านหลังครับ โอเคยึดพื้นที่ยึดได้เรื่อยๆอ่ะ <laughs> ยึดได้เรื่อยๆอ่ะหมดสงกรานต์กูหมดไวด้วยอ่ะ เอาสิบัตรส่วนลดพร้อมอ่ะคือแบบทุกอย่างพร้อมอ่ะ <laughs> ทุกอย่างพร้อมจะหยอดก็หยอดอ่ะให้โอกาสเอาหยอดไม่ได้อีก <laughs> โอ้โหสงสารนะโอ้โห เดี๋ยวเราจะทอยเออ สิบสองครับ คือยังไงก็ได้ดูสภาพแล้ว หมดสภาพอ่ะ หมดสภาพแล้วอ่ะโอ้โห โอ้ย อ้าว ยังจะเอาต่ออีกเนาะโอ้โหอ่ะได้ได้ได้อ่ะเล่นกับเขาหน่อยแล้วกัน ถ้าแน่จริงอยากอยากโกงเออ อ่ะ มาต่ออีกเกมนึงก็ได้ ถือว่าให้เขาปรับให้เขาแบบว่า เขาเรียกว่า ปรับไอ้อะไรนะให้โอกาสเขาเออให้โอกาสเขาเดี๋ยวดูนะเหมือนไปแกล้งเขาอะจริงๆ แต่อันนี้คือจะเอาจริงครับเราต้องเล่นแบบ ไอ้วางแผนหน่อยโอเคสิบสองครับ พอได้สิบโอเคยังได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะทอยสักสองหลังไปสิบสองครับ ได้เอ้ยอีกเก้า ตรงนี้ครับมา โอเคโหไฮเทคออกแทน ชึบ ตักเมืองตรงนี้ ยึดพื้นที่ตรงนี้ เอาสิ นางฟ้าด้วยแป๊บเดียวเอง ถือว่าไวเหมือนกันนะใช้นางฟ้าขนาดเนี้ย โอเค โอ้โหสิบเปอร์ สามโคตรสุดสเต็ปโคตรเจ็บอยู่นะอันนี้คือถือว่าเจ็บอยู่ทอสองครับ เออเจ็บจริง โอ้ย สาม เอ็ม เอาไป ซื้อไปเลย คือต่อให้โดนออกอ่ะออกไปเถอะ ดับเบิลแปดครับ โอเคตรงนี้ โดดครับ ติดกรงขังโอเคสวยยึดพื้นที่ ยึดครับ โอเคแล้วเราจะทอยเอ่อ ผมจะทอย สามห้าเจ็ดเอ้ยไม่ดีกว่าผมจะทอยแบบทอยไปมั่วก่อนแล้วกันตอนนี้ เพราะว่าเราเราไม่รู้จะทอยอะไรด้วยไงประเด็นโอเคสามสามสองครับ เนี่ยเกตเร็วด้วยไม่ได้บินด้วยโคตรหนักอะ เออแดกกันดิเออแดกกันดิตอนเนี้ย เออแดกอยู่ double แปดครับโอเค เอาละดูดิว่าจะทำอะไร โอเค คือคือจุดอ่อนของเซตเนี้ยคือคุณต้องหลุมดำด้านล่างแต่ว่า ประเด็นคืออ้าวมีคนรู้แฮะ เดี๋ยวผมขอดูนะตอนนี้แปนเหลือหนึ่งครั้งแต่ว่าผมยังเหลือแปนสปริงเอ๊ะแต่ผมว่าแปนสปริงใช้ไปครั้งหนึ่งก็เหลืออีกครั้งหนึ่ง โอเค ตอนนี้คือตอบบนหัวยังฮอตเฮดเกมมิ่งอยู่ ตอบบนหัวนี่คือยังฮอตเฮดเกมมิ่งอยู่ double สี่โอ้เบิ้ลเก่ง เออขอชื่นชมว่าเบิ้ลเก่ง แต่ skill ทีคอนี่ถือว่าเน่าอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่เน่า เบิ้ลอีกไม่มีออกเกาะด้วยโอ้โคตรเจ็บอ่ะ เจ็บจัดเจ็บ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 จัดสิบเอ็ดครับ วาร์ปออกครับ ผมจะ มาตรงนี้ครับผม สองหลังไป โอเค double แปดโอ้โห คือวิธีเดียวคือ G คอต้องหยอดอะถ้า G คอหยอดได้คือจบเลย อ่ะผมจะดูที่ G คออ้าวกลับพื้นที่ โอ้โห ที่จะซ้ำเติมน้องด้วยเนาะ อืม อืมมึงกะให้กูตายใช่ไหม อ่ะโอ้เดี๋ยว หนึ่งเอาซิ มึงไม่สร้างด้วยทอยสิบเอ็ด ครับผม สิบเอ็ดครับเฮ้อนี่ให้โอกาสนะ นี่ให้โอกาสนะนี่มันยังไม่แปลงร่างเลยนะเนี่ยมาโท โอ้ยแม่งเยี่ยมมากโอเคผมตาสุดท้ายก็จะโอ้โหมีเมียมาทำมีเมียนเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห งานนี้สนุกกูบอกเลยงานนี้สนุกมีเมียมาทำมีเมียนเนี่ยโอ้โห แต่ว่าทางผมก็จะไม่ยอมเหมือนกันมามีเมียมาทำมีเมียนซึ่งมีเมียของเขาผมว่าโอ้แต่ว่ามีเมียของเขาก็ โหดอยู่นะเออมีเมียของเขาโหดอยู่ โอเคมาตรงนี้ครับเราจะคือถ้าเจอมีเมียกันเองพยายามประคองเอานาฬิกาให้ได้อะอะแค่นี้แหละที่ผมจะพูด ถ้าเราได้นาฬิกาได้คือจบอะ มีเมียทำอะไรไม่ได้ไงถ้าต่อให้เราโดนกรงขังอย่างนี้ก็ตามแต่ว่า โอเค วางล่อครับ โอเค มาดู skill ของนางก่อนนะครับผม ซึ่งเราจะมีก็คือหนึ่งหมวก Black Edition of โอ้โห of ตันหนังฟ้า สอง โดน Copy ราชาบริจาค of ออกเกาะสามกับดักสปา of ตันหนังฟ้าและสี่อ่าหลุมดำ of มาเบิ้ลเงินกู้ โอเค ไว้เอนี่ ตอนนี้คือมีเมียนทำอะไรไม่ได้ไงมีเมียนฝ่ายตรงข้าม มีวิธีเดียวคือ คุณต้องอ่า คุณต้องแบบ รีบจัดการอ่ะ โอเค มาตรงนี้ครับ เกมนี้ใครได้เนี่ย ใครได้นาฬิกาก่อนอ่ะเฮียสุดละ ใครได้นาฬิกานี่ ใครได้นาฬิกานี่คือจบเลย โอเค มาตรงนี้ครับ ทุกการทอยถ้าจำไม่ผิด นะครับ ทุกการทอยนี่ไง ทุกการทอย เนี่ยแหละ ทุกการทอย อ้าว เออ ตั้งครับ ถามว่าผมจะเอาไปทำอะไร ผมจะเอานี่ครับผม ยึดพื้นที่ไป ยึดมาครับ นางฟ้าครับ ทอยสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดครับ เอานาฬิกามาครับ เหมือนเดิม ทุกการทอย ทอยภาวนาอย่างเดียวคือ เราต้องทำให้แบบทุกการทอยของของเรามีประโยชน์ทุกแต้มมาก บริจาคอีกโอ้ย โดนต่อม่วงอีก ขายเมืองครับ กูทำยังจะทำอีกโอ้ย โอ้โห โอเคครับผม คือจะบอกว่า อ่ะ ก็ น่าจะเห็นกันแล้วเนาะ การแพ้ทางของน้องกับกับเอ skill ของน้องนะครับผม คือตัวที่แพ้ทางง่ายที่สุดสำหรับน้องนะครับผมจำไว้เลย อันนี้ให้จำไว้นะครับ ตัวที่แพ้ทางคือหนึ่งมีเฟรสองจีคอสามซุปตาเลน่าเพิ่งอันนี้คืออันใหม่ล่าสุดนะซุปตาเลน่าสี่ชาละวันนะครับผมคือน้องจะแพ้ทางสี่ตัวนะห้าไอริน แต่ว่าถ้าไอรินแบบว่าเล่นเป็น เป็นแพ้ทางสุดๆ แต่ถ้าไอรินเล่นไม่เป็นก็ ห้าสิบห้าสิบนะครับผมถามว่า skill น้องมันก็โกงอยู่นะก็จริงแต่ว่ามันมีจุดอ่อนอยู่ คือใครสังเกตจุดอ่อนได้คุณคุณจะรู้จุดอ่อนบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ไม่ได้เอาหลุมดำมาไม่ใช่ครับผมจุดอ่อนที่แท้จริงคืออ่าจะโดนโจมตีแบบเซนบงนะครับผมเอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นตัวที่แบบว่าเอาจริงนะเป็นตัวที่บางนะไม่ใช่แบบหนาๆนะมันจะบางเหมือนซุปตารีน่าเป๊ะแต่ว่าการป้องกันของน้องอ่ะจะมีแบบว่าถ้าเกิดมีหมวกป้องกันนะจะเป็นขั้นสูงมากเลยจะเป็นตัวละครที่แบบว่าน่ากลัวพอพอใช้ได้นะครับผมส่วน skill ที่ผมพูดเลยว่าเอาไปลงหลีดเพชรมันก็ลงได้นะครับผมส่วนจี้เครื่องรางที่นางต้องใช้จริงๆคือมีอยู่สองชิ้นด้วยกันคือรองเท้านินจากับ Super Dimension คือแปลนที่เพิ่งเอามานะครับผมซึ่งตอนนี้มีเพชรอยู่ สองพัน กว่าแต่ ผมยังไม่รู้ว่าผมจะหาได้หรือเปล่านะครับผมผมต้องการเพชรอีกประมาณสัก สองพัน นะครับผม โอเคซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบเพียงเท่านี้ครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ด้วยนะครับผมอย่าลืมไม่ได้กดให้กำลังใจด้วยนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดประการใดโปรดขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ Melody Caster Song ขอไปก่อนนะครับผมซึ่งไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย